สรยุทธ ยอมพูดแล้วสาเหตุแท้จริง รายการกรรมกรข่าวปลิวต่อหน้าต่อตาคนดู จากกรณีรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของพิธีกรข่าวชื่อดัง สรยุทธ สุทัศนะจินดา และไบรท์ พิชญทัฬห์ได้มีการจัดประเด็นพีคๆกันอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องของการเมือง ก่อนที่จู่ๆในขณะจัดรายการไปเรื่อยๆ ซึ่งช่วงท้ายมีการนำเสนอประเด็นของนายพิธาติดดิน ถ่อมตน จนมีผู้สมัครสสเชียงใหม่ถ่ายรูปเลียนแบบ จากนั้นคลิปก็ถูกตัดไป ส่วนคนดูก็ได้แต่โพสต์บ่นเสียดาย ปลิวแล้ว บางคนก็สงสัย ทีมงานเตะปลั๊กหรือเปล่า ล่าสุดในตอนต้นรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ มีแฟนรายการพิมพ์ถามถึงสาเหตุที่รายการปลิว เพราะยังคาใจอยู่ จนทางด้านสรยุทธต้องออกมาชี้แจง สอบถามทีมงาน จนทราบว่าสาเหตุที่ปลิวคืออะไรกันแน่ โดยระบุว่าวันนี้ต้องคุยกันนอกจอ เมื่อวานนี้ปลิวไปทีนึงแล้วนะ คนนึกว่าผมตึง แต่ไม่เกี่ยว สรยุทธกล่าวพร้อมกับยกมือชี้ไปทางทีมงานนอกจอถามว่า รู้หรือยังว่าเป็นเพราะอะไร จากนั้นก็ได้ยินเสียงแว่วๆของทีมงานหลุดออกมา แต่ไม่สามารถจับใจความได้ว่าพูดว่าอะไร ส่วนทางด้านไบรท์ที่ได้ยินชัดกว่าคนดู พูดว่า อ้าวหรอคะ ส่วนสรยุทธก็ร้องเช่นกันว่า ฮะ Imagine นะหรอ ต้องร้องเองแล้ว เดี๋ยวร้องกันสดๆเลย โดนปลิวใช่ไหม คือในเพลงนั้นเนี่ย ถูกเอามาอ้างอิงใน fake news ว่าจัดระเบียบ One World Order แต่เพลงนี้พี่จำได้ มันเป็นเพลงเพื่อสันติภาพนะ ไม่มีประเทศ โลกจะได้เกิดสันติภาพ เอามาตีความอย่างเป็น fake อุ๊ย ไม่เอากลับมา ทั้งนี้เนื่องจากเมื่อวานมีการรายงานข่าวเรื่องท่าวางมือของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่คล้ายกับผู้นำประเทศอื่น พร้อมกับโยงสัญลักษณ์อิลลูมินาติ มุ่งหวังยึดครองโลก หวังจัดระเบียบโลกใหม่ เรื่องนี้คือข่าวปลอม โดยในระหว่างการรายงานข่าวทางรายการก็เปิดเพลง Imagine ของจอห์นเลนนอน ประกอบข่าวไปด้วย จนเป็นเหตุให้รายการปลิวนั่นเอง อย่างไรก็ตาม สรยุทธได้ย้ำกับทีมงานอีกว่า ถ้าเปิดเพลงประกอบต้องเปิดแบบเบาๆคอๆ แล้วเดี๋ยวตัวเองกับน้องไบร์ทจะช่วยร้องเพื่อลดโอกาสรายการปลิวอีก